ห่างจากเวทีแสดงสดไปสักพักนะคะ แต่การซ้อมและงานสร้างสรรค์เพลงยังต้องเดินหน้าต่อค่ะทำให้วงนี้ E-San Fusion วงดนตรีศิษย์อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนำโดยบักคำเชษฐ์หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์วิเชษฐ์สุดใด และสมาชิกวงรวม สี่ คน รวมตัวแชร์ไอเดียและซ้อมมือ แม้ว่าการแสดงสดแต่ละรอบเนี่ยจะแทบไม่เคยซ้ำกันนะคะยิ่งเป็นเพลงเด้อหลาคำผลงานล่าสุดของวงที่แต่งคำร้องและแรปเป็นภาษาอังกฤษทั้งเพลง โดดเด่นที่การใช้เสียงพิณ ยิ่งบรรเลงได้สนุกสนานและก็เป็นสากลค่ะ ซึ่งก็ตรงกับแนวคิดของวง E-San Fusion นะคะ ที่เกิดขึ้นจากงานทดลองค่ะนำเอาเครื่องดนตรีอีสานมาประพันธ์เพลงสากล หรือประยุกต์เสียงพิณผสมผสานกับทางประพันธ์บทเพลงแบบตะวันตก เพราะว่าเป็นเสียงที่เข้ากันได้ดีกับแนวฟังก์โซลและบลูส์เป็นงานวิจัยเชิงสร้างสรรค์ซึ่งเคยเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
อยากเขาอยากจะฟังอยากให้เราทำต่อ ก็เลยก็เลยขยับจากงานวิจัยแล้วก็แต่งเพลงชุดใหม่ แต่ว่าคราวนี้ก็จะใช้ จะจะมองเรื่องการสื่อสารกับผู้ฟังมากขึ้น จากงานวิจัยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการประพันธ์เพลงด้วยเทคนิคการประพันธ์เราโฟกัสเรื่องของการประพันธ์เพลงด้วยรูปแบบต่างๆ มากกว่าที่จะคิดถึงคนฟังยุคหลังนี่ก็คือทำให้มันสื่อสารกับคนฟังได้ง่ายขึ้น ให้เขา enjoy กับเราได้มากขึ้นนะครับอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ สร้าง connection ระหว่างคนเล่นกับผู้ฟัง
ระวงนี้มันบ่งบอกได้ถึงว่า ความเป็นเพื่อน ใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หรือจะเป็นอาจารย์ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนมุมมอง และมุมมองทุกอันจะเป็นมุมมองที่มีค่าหมดเลยนะครับเราพอได้สีสันของความเป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสานเนี่ยซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ แวดวงไปด้วยคนอีสานหมดเลยก็เป็นเหมือนเพื่อนกันพอเล่นกันไปมันก็ถูก ถูกถูกปาก
แม้วงจะไม่เคยฝึกตามลายพิณดั้งเดิมมาโดยตรงนะคะ แต่เมื่อประยุกต์แล้วก็ยังคงให้กลิ่นอายพื้นบ้านอีสาน พร้อมกับค้นหาทางเพลงใหม่ๆ เป็นสไตล์ของการแสดงสดของวง E-San Fusion เขาละค่ะ ปัจจุบันก็มีผลงานออกมานะคะ เช่นเดอหลาคำ ฟังเดอล่า ไม่รวมกับงานทดลองก่อนหน้านี้ ซึ่งงานเรียบเรียงดนตรีเพลงลูกทุ่งที่มีมาเรื่อยๆนะคะ เป็นงานที่ดัดแปลงและพัฒนาให้ไม่ซ้ำแบบใครค่ะ